นี่ค่ะตอนนี้เราก็ถึงครับถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าเป็นคุณครูนะคะ ตอนนี้ลูกค้าไปเปลี่ยนชุดอยู่ นี่ ลูกค้าบอกว่ายังขับรถไม่เป็น เอาจริงๆนะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบมือใหม่ หรือว่าคนที่หารถใช้สำรองอะไรเงี้ย แนะนำเลยนะ เพราะว่าหนึ่งด้วยความที่ หน้าต่างการ วิสัยทัศน์ในการขับขี่อ่ะค่อนข้างจะเคลียร์สายตามากๆนะคะเหมาะกับมือใหม่ หรือว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ หรือว่าแบบว่าคนที่อยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอบโจทย์มากๆทำไมถึงเลือกเป็นแนวแต่งแบบนี้คะ
เป็นคนชอบสี สีดำสีดำสีเทาสีอะไรเงี้ยแบบ
เป็น two-tone ดำขาวอะไรอย่างงี้
ใช่ ชอบสีดำสีขาว แล้วเราว่ามันง่ายอ่ะ
ดูธีมลูกค้าสิเห็นไหม เสื้อลูกค้าก็คือดำขาว two-tone เหมือนกัน
<chuckles> ก็ยังค่ะ
ก็ยังเป็นดำขาวนะ
ยัง ก็ยังค่ะ
match มากนะคะ
ใช่
เดี๋ยวมาดูรถก่อนว่าแบบ เรียบร้อยไหมตรงตามที่เราคุยกันไหมอันเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะคะอันดับแรกเขาจะเป็นในส่วนของป้ายทะเบียนไหมคะ ตรงตามที่ request ไหมคะ
ตรงมาก
เลี่ยงเลข 1เลข5 เลข1เลข5จัดไปเลยค่ะ 426 นะคะ
<chuckles> ใช่พี่แพรจับให้หมดเลย
โอเคแล้วก็ของป้ายแดงของแท้ของแท้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็จะเป็นของชุดแต่งรอบคันนะคะ ก็คือติดตั้งเรียบร้อยนะคะ คิ้วกันศาสตร์คานนี่คือมันจะเพิ่มความน่ารักของตัวรถใช่ไหมแต่แพรบอกน้องมาแล้วว่ามันน่ารักอย่างเดียวนะ มันมีประโยชน์นะ น้องบอกว่าอะไร
ไม่เป็นไรค่ะ <chuckles>
เน้น น่ารัก
ชอบน่ารัก
น่ารักอย่างเดียวนะคะ อันนี้ข้างหลังก็จะประมาณนี้ แล้วก็เป็นสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ แล้วกล้องถอยนะคะ ชุดแต่งต่างๆมาดูภายในกันดีกว่านะคะ อันนี้บอกว่าเป็นสีแบบว่า two-tone นี่นะคะ น่ารักไหมสีจริง <laughs> ใช่ติดจอติดเรียบร้อยแล้วนะคะ
น่ารักสีจริงน่ารักมาก
นี่คือตรงตามไหมคะ ตรงตามที่
ตรง
เรา request กันไหมที่แบบว่าเราคิดไว้ไหมว่าแบบเราแต่งประมาณนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ตรงตรงมาก
ตรงมาก
ตรงมากน่ารักมากน่ารักเกินคาด
<laughs> น่ารักเกินคาดนะคะ
ใช่
จริงๆรุ่นนี้เป็นรุ่นตัว GL ใช่ไหมคะตัวเริ่มต้นของเกียร์ออโต้ทำไมถึงไม่เอาตัวท็อปไปเลยเพราะอะไรคะ
อ่าใช่ ลอง
เพราะบางคนอะถ้าแบบว่างั้นก็ซื้อตัวท็อปไปเลยดีกว่า เพราะมีช่วงหนึ่งพี่ขายตัวท็อปเยอะมาก
อืมใช่เห็นรีวิวอยู่แต่ว่าหนูเป็นคน ชอบความแต่งอะแล้วเราชอบกระจังหน้าเราชอบคือเป็นคนชอบสีดำอะไรสีดำ
คือน้องเป็นแนวคุมโทนดำขาวรู้สึกว่าถ้ามีสีเงินตัดอ่ะอาจจะมันก็สวยแหละแต่
อืม เราก็เลย ใช
แนวทางของเราอ่ะมันจะไม่ไปทิศทางเดียวกัน
่ อ่า
ก็เลยเลือกเป็นรุ่น GL
ใส่ GL แล้วก็เอามาแต่งเองดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
ก็จะประมาณนี้นะคะ
ใช่
ในเรื่องของการแต่งติดต่อเป็นยังไงบ้างคะติดต่อพี่ติดต่อยากไหมแบบว่าการคุยกันเพราะเราเนี่ยอยู่กันแบบว่าไม่คนละจังหวัดแล้วกันแบบไม่เคยเจอหน้ากันก่อนนี่คือครั้งแรกที่เจอกัน
โอ้ย อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
ไวไวทำเรื่องไวมากทำอะไรก็ถ่ายส่งให้ดูพวกแต่งพวกอะไรพวกนี้ ชอบ
ใช่น้องบอกว่าแบบเนี่ยดูพี่มานานแล้ว แล้วก็แบบวันเนี้ยถึงวันนั้นแล้วต้องทักแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็เลยแบบทักมาพูดคุยกันนะ บอกเลยว่าคุยแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ คือทักมาเกิดการสนทนากันขึ้น
อืม
แล้วก็คือจองแล้วก็ทำเรื่องเรียบร้อยแป๊บเดียวผ่านเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถเล็กนะ
จองเลย ใช่
เน้นใช้งานเป็นมือใหม่อะไรก็ตามนะ รุ่นนี้เป็นหนึ่งรุ่นที่แพรวแนะนำมากๆเลยนะคะ ราคาเบาๆ เริ่มต้นเพียง 319,900 บาท ในส่วนของเกียร์กระปุก เกียร์ออโต้แพงสุดแค่ 379,900 บาทนะคะ หรือว่าตัวท็อปเลยก็ 399,900 บาทอ่ะขออนุญาตฝากให้พี่หน่อยแบบว่ารีวิวเซลล์บ้างพี่ทำเป็นยังไง การขายดีไหมดู YouTube มา แล้วตัวจริงอ่ะได้มาเป็นลูกค้าจริงๆ แล้วตรงปกบ้างไหม
ตรงปกน่ารักก็ทักเลยค่ะพี่แพรวนะคะ
<laughs>
คือดีมากติดต่อง่ายค่ะ
ค่ะ
น่ารัก
คุยได้นะจริงๆบางคนบอกว่าไม่กล้าทักมากลัวแบบเซลล์จะกดดันไม่ต้องห่วงนะ เราสามารถคุยกันได้อยากได้แบบไหนติดขัดตรงไหนก็มาพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับลูกค้าก่อน ก็ขอบคุณน้องแก้วมากๆที่ไว้ใจพี่ค่ะขอให้รถคันนี้นะคะนำพาน้องแก้วเนี่ยเดินทางไหนก็ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ขอให้นำพาแต่ความสุขความเจริญให้กับครอบครัวน้องแก้วก็ตัวน้องแก้วนะคะขอบคุณค่ะราคาเริ่มต้นเพียง 319,900 บาทสำหรับเกียร์กระปุกนะคะ เกียร์ออโต้ราคาเริ่มต้น 379,900 บาทนะ ในส่วนของการแต่งเนี่ยก็คิดไปต่างหากนะคะว่าเราแต่งอะไรบ้าง แต่งเยอะก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะหน่อย แต่ถ้าไม่แต่ง clean ๆก็ ไม่ต้องใช้งบเยอะ ถ้าแบบว่าเน้นใช้งานเลยก็อยู่แค่ 370,000 ไม่แต่งอะไรเลยนะ เรียบๆนะคะ